รอไหนทำอะไรอยู่อะลูก
ทำโรตี
ทำให้ใคร
ทำทำให้ปลาเบน
ทำให้ใครกิน ทำให้ปลาเบนโอ้โห
ทำโรตี
อือหือ โรตีใส่ไข่ไหมครับ
ใส่หนึ่ง ใบ ใส่หนึ่งใบ
ใส่หนึ่งใบ ใส่นมไหม โรตีใส่นมไหม โอ้โห อร่อยแน่ๆเลย ทำให้ใครนะ
ทำให้ปลาเป็น
โอ้โห
ทำให้ปลาเป็น
เหรอ
โรตี
แล้วให้หม่ามีด้วยไหม
ให้มามี
ทำกี่อันดี
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ